Kuaishou โซเชียลมีเดียที่ดังมาจากเมืองรองของจีน ก่อนหน้านี้ขาดทุนติดกัน 12 ปี แต่ตอนนี้กำไรหมื่นล้าน ถ้าเราพูดถึงโซเชียลมีเดียยอดนิยมในจีนเนี่ยนะคะ อย่าง WeChat โต่วยินหรือไม่ก็จะเป็น Weibo แต่รู้หรือไม่คะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอีกหนึ่งแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนที่กำลังมาแรงนะคะ แต่ว่าเป็นที่นิยมในบรรดาเมืองรองของจีน ก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Kuaishou เรื่องราวของ Kuaishou นั้นนะคะน่าสนใจตรงที่ 12 ปีแรกเขาเนี่ยขาดทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ บางปีเนี่ยขาดทุนเป็นหมื่นล้าน และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังเคยถูกสบประมาทด้วยนะคะว่าเป็นเบี้ยล่างของโซเชียลมีเดียสัญชาติจีนค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า Kuaishou นั้นนะคะสามารถทำกำไรได้ปีละ 70,000 ล้านบาท และมีผู้ใช้งานต่อเดือนที่ 710 ล้านคน กลายมาเป็นแอปโซเชียลมีเดียอันดับ 3 ของจีน เป็นรองก็แค่เพียง WeChat ที่มี user ประมาณ 1,380 ล้านคน ในขณะที่โต่วยินนั้นมี user อยู่ที่ 786 ล้านคน แล้ว Kuaishou คือใคร ทำไมเขาถึงสามารถพลิกตัวเองจากสถานะเบี้ยล่างในโซเชียลมีเดียของจีน กลายมาเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมอันดับ 3 ที่สามารถทำกำไรได้ระดับหมื่นล้านบาทได้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ในช่วงปี 2010 หรือประมาณ 15 ปีที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าการแชร์ภาพเคลื่อนไหวที่เราเรียกกันว่า GIF เนี่ยนะคะ เป็นที่นิยมในจีนมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดาเมืองรองหรือว่าเมืองชนบทต่างๆนะคะ เพราะว่าคนจีนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเข้าถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ต แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ยังมีbandwidth ที่ต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วการส่งภาพส่งวิดีโอต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ไม่มากนัก แต่ว่าภาพ GIF เนี่ยนะคะมันตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบสั้นๆ ที่สามารถแสดงอารมณ์ได้เหมือนกัน และนั่นนะคะก็เลยทำให้คุณเฉิงอีเซียว ซึ่งเป็นอดีตวิศวกรของ Google เนี่ยนะคะเห็นโอกาสทางธุรกิจขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะเชื่อมากๆเลยว่าคนเนี่ยไม่ได้อยากแค่จะแชร์หรือว่าส่ง GIF ที่มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะสร้าง GIF ขึ้นมาที่มันเป็นแบบฉบับมีเอกลักษณ์ของตัวเอง เขาก็เลยก่อตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GIF Kuaishou ขึ้นมาในปี 2011 ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตามมาเนี่ยนะคะก็คือเขาเริ่มเห็นค่ะว่าชาวบ้านที่อยู่นอกหัวเมืองใหญ่ของจีนเนี่ยนะคะเริ่มใช้แอปพลิเคชันนี้ของเขาที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยในการเก็บภาพในชีวิตประจำวันของเขานะคะ ซึ่งมันมีความ real อยู่สูงมาก แล้วก็เอามาต่อกันนะคะ เป็น GIF ของตัวเองเพื่อที่จะแชร์ลงโลกออนไลน์ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆเขาได้เห็นกัน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าความ real แบบนี้เนี่ยนะคะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยสื่อที่เป็นโทรทัศน์ก็จะเป็นอะไรที่เป็นทางการมากๆนะคะ คุณเฉิงเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียค่ะว่าจริง ๆ แล้วโลกโซเชียลมีเดียในจีนนั้นยังมีโอกาสอยู่อีกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่นอกหัวเมืองใหญ่ของจีน ต่อมาในช่วงปลายปี 2013 นะคะ อินเทอร์เน็ตในจีนเนี่ยก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้นนะคะทำให้คุณเฉิงเนี่ยนะคะ ได้ลองไปชวนคุณสู้หัวค่ะ ซึ่งเป็นอดีตวิศวกรที่เคยทำงานด้วยกันทั้งที่ Google และเขาคนนี้ก็เคยทำงานที่ไป่ตู้ด้วยนะคะ มาพัฒนาต่อยอดแอปพลิเคชันเดิมของเขา จากเดิมเนี่ยแอปของเขาเนี่ยทำได้แค่ภาพ GIF เอามาต่อๆกันใช่ไหมคะ เขาเนี่ยพัฒนาต่อยอดนะคะ ให้แอปของเขาสามารถทำคลิปสั้นออกมาได้ และก็ทำการเปลี่ยนชื่อแอปพลิเคชันเดิมจากที่ใช้ชื่อว่า GIF Kuaishou เนี่ยนะคะ ให้เหลือแค่ชื่อ Kuaishou เฉยๆค่ะ โดยตัวที่ทำรายได้หลักๆให้กับ Kuaishou เนี่ยนะคะ ก็คือการเปิดพื้นที่ให้บรรดาครีเอเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะคะมาไลฟ์สดค่ะ แล้วก็ให้คนที่เข้ามาดูคอนเทนต์เนี่ยนะคะสามารถกดของขวัญให้กับครีเอเตอร์ได้ และเมื่อผู้ใช้งานบน Kuaishou เนี่ยนะคะมีการซื้อของขวัญให้กับครีเอเตอร์ที่เขาชื่นชอบเนี่ยแพลตฟอร์มนะคะก็จะเก็บค่าคอมมิชชั่นประมาณ 30-50% และที่เหลือเนี่ยก็จะนำเงินส่วนนี้แบ่งให้กับครีเอเตอร์ผู้ที่สร้างคอนเทนต์นั้นขึ้นมา แต่แน่นอนนะคะว่าการพึ่งพารายได้จากการไลฟ์สตรีมมิ่งเป็นหลักเนี่ยนะคะมันค่อนข้างท้าทายค่ะ เพราะว่ารายได้ที่ได้มาจากส่วนแบ่งค่าของขวัญตรงนี้เนี่ยนะคะมันยังไม่สามารถชดเชยกับต้นทุนในการพัฒนาแพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมมิ่งที่ใช้เม็ดเงินค่อนข้างสูงได้นอกจากนี้เนี่ยนะคะ Kuaishou เนี่ยก็ยังต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลค่ะในการแย่ง user จากแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นเจ้าตลาดเดิมอย่างโต่วอินมาด้วยนะคะทำให้เขาเนี่ยก็เลยต้องหาแหล่งรายได้อื่นๆมาเพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องของค่าโฆษณาค่ะแต่ทีนี้เนี่ยพอเรามุ่งไปที่ค่าโฆษณาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าจุดอ่อนของแพลตฟอร์ม Kuaishou เนี่ยก็คือฐาน user เขากว่า 60% เนี่ยเป็นคนจีนที่อยู่นอกเมืองใหญ่ซึ่งบรรดาแบรนด์ต่างๆเนี่ยเวลาที่เขามองฐาน user นี้เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีกำลังซื้อสู้กับแพลตฟอร์มอื่นๆที่คนหัวเมืองใหญ่ใช้กันอย่างตัวของ WeChat หรือว่าโต่วอินไม่ได้เมื่อฝั่งรายได้ทั้งจากส่วนแบ่งของของขวัญที่คนดูส่งให้ครีเอเตอร์รวมไปถึงค่าโฆษณาเนี่ยยังไม่เยอะแต่ในขณะที่ต้นทุนในการพัฒนาแพลตฟอร์มนั้นยังสูงอยู่ค่ะก็เลยไม่แปลกใจนะคะว่าทำไม Kuaishou เนี่ยถึงประสบกับภาวะขาดทุนต่อเนื่องมานานหลายปีเลยโดยในปี 2017 นั้นนะคะ Kuaishou นั้นขาดทุนอยู่ที่ 93,000 ล้านบาท ปี 2018 ขาดทุนอยู่ที่ 58,000 ล้านบาท และปี 2019 นั้นขาดทุนอยู่ที่ 92,000 ล้านบาทค่ะแต่ในช่วงปี 2019 นั้นก็ต้องบอกว่า Kuaishou เนี่ยเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะนั่นก็คือเรื่องของกำลังซื้อของคนที่อยู่ในเมืองรองหรือว่านอกหัวเมืองใหญ่ของจีนเนี่ยมันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะเฉลี่ยปีปีนึงเนี่ยนะคะก็เพิ่มขึ้นประมาณ 12% จนโตขึ้นมาเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับช่วงปี 2010 นะคะพอภาพเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าฐาน user ที่เคยเป็นจุดอ่อนของแพลตฟอร์มอย่าง Kuaishou ที่หลายๆแบรนด์เนี่ยมองว่า user ของ Kuaishou เนี่ยไม่มีกำลังซื้อหรอกมันเริ่มเปลี่ยนไปเช่นกันนะคะผู้คนเนี่ยต่างอยากหันไปจับจ้องกลุ่ม user กลุ่มนี้นะคะเพราะเขาเห็นชัดเจนว่ามีกำลังซื้อมากขึ้นมากไปกว่านั้นนะคะกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เริ่มที่จะย้ายออกจากเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเพราะเขารู้สึกว่าค่าครองชีพมันสูงแล้วก็ไปอยู่ในเมืองรองแทนและไม่ใช่แค่ Kuaishou เท่านั้นนะคะที่เห็นสัญญาณนี้แบรนด์อื่นๆในจีนหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็เริ่มเห็นเหมือนกันว่ากำลังซื้อหรือว่าเม็ดเงินเนี่ยเริ่มไหลไปอยู่ที่เมืองรองๆมากขึ้นนะคะอย่างมี่เฉวยเองหรือว่า Luckin Coffee เนี่ยก็ต่างไปขยายสาขาในบรรดานอกหัวเมืองใหญ่ของจีนหรือว่าเมืองรองๆเหล่านี้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยพอแบรนด์ต่างๆเห็นแล้วนะคะว่าต้องขยายออกไปนอกเมืองใหญ่ของจีน การทำโฆษณาเนี่ยมันก็เลยเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Kuaishou ที่มีฐาน user ของกลุ่มนี้อยู่หนาแน่น จะเห็นได้ชัดนะคะว่ารายได้ส่วนโฆษณาในปี 2019 ของ Kuaishou นั้นอยู่ที่ประมาณ 35,000 ล้านบาท แต่ในปี 2020 เนี่ยรายได้ส่วนโฆษณานี้เติบโตขึ้นมาถึง 195% นะคะมาอยู่ที่ 102,000 ล้านบาท ในขณะที่ปี 2021 นั้นก็ยังเติบโตอีก 95% มาอยู่ที่เกือบ 200,000 ล้านบาทค่ะพอแบรนด์เนี่ยเริ่มเห็นคุณค่าแล้วก็เข้ามาโฆษณาผ่านแพลตฟอร์ม Kuaishou มากขึ้น Kuaishou เองเขาก็เห็นโอกาสทางธุรกิจอีกอย่างค่ะ ก็คือการต่อยอดมาเป็น e-commerce platform นะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงของการล็อกดาวน์ค่ะ คนเดินทางไปซื้อของข้างนอกไม่ได้ ก็นิยมการจับจ่ายแบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะคะ Kuaishou เองเห็นโอกาสนี้นะคะก็เลยต่อยอดนะคะ จากการที่เปิดโอกาสให้บรรดาครีเอเตอร์มาทำคอนเทนต์ผ่านการไลฟ์สดใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขามาสนับสนุนนะคะให้บรรดาครีเอเตอร์ทั้งหลายเนี่ยมาไลฟ์ขายของได้แบบเรียลไทม์นะคะ และคนดูเนี่ยก็สามารถกดซื้อสินค้าสดๆได้ทันที แต่แน่นอนว่าในเวลานั้น Kuaishou ไม่ได้เป็นเจ้าเดียวที่เห็นโอกาสนี้ค่ะ เพราะว่าอีคอมเมิร์ซเจ้าอื่นๆ ที่เขาทำตลาดนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ลงมาทำตลาดไลฟ์สตรีมมิ่งในการขายของเช่นกัน ทั้ง Alibaba JD.com รวมไปถึงพินตัวตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ตามมาก็คือ แล้ว Kuaishou เนี่ยเขาทำอย่างไร อย่างแรกเลยค่ะ ก็ต้องอธิบายนะคะว่า user เหล่านี้เนี่ยเขาคุ้นเคยกับการใช้งานบนแพลตฟอร์ม Kuaishou อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะทำให้เขาเนี่ยมาลองใช้ฟีเจอร์การซื้อของออนไลน์ผ่าน Kuaishou เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ กลุ่มของคนที่อยู่ในเมืองรองเนี่ยเขาต้องการซื้อสินค้าและบริการที่มีราคาค่อนข้างถูกค่ะ และแบรนด์ต่างๆที่มาลองใช้ Kuaishou ในเวลานั้นเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่เน้นขายของราคาถูกอยู่แล้ว ซึ่งก็เหมาะกับ user เดิมของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดการ match ของ demand ขึ้นมา แล้วก็ทำให้การไลฟ์ขายของผ่าน Kuaishou เนี่ยประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะคะรายได้อีคอมเมิร์ซของ Kuaishou ทั้งปี 2019 เนี่ยอยู่แค่ 1,200 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ตั้งแต่โควิด -19 ระบาดอย่างเต็มระบบเนี่ยนะคะ ปี 2020 ค่ะ รายได้ส่วนนี้ของ Kuaishou ก็เติบโตขึ้นมาถึง 17,000 ล้านบาท และปี 2021 นะคะ ก็เติบโตต่อเนื่องมาสู่ระดับ 34,000 ล้านบาท และในปี 2022 ก็ยังเติบโตต่อเนื่องมาอยู่ที่ 45,000 ล้านบาทค่ะ และอีกจุดต่างสำคัญของ Kuaishou เนี่ยนะคะก็คือเขาไม่ได้แค่ให้คนมาไลฟ์ขายของอย่างเดียวค่ะ แต่เขาเนี่ยยังมีบริการ Live Streaming Plus นะคะที่แตกลายนะคะไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่นฟีเจอร์ Kuai Hire นะคะ Kuai แปลว่าเร็วนะคะ Hire ก็คือการจ้างงานในภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะ ก็คือถ้าใครอยากหางานเนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มตรงกลางนะคะที่ให้คนเนี่ยมาฝากเรซูเม่ไว้ได้ แล้วก็ให้บริษัทเนี่ยสามารถเข้ามารีวิวนะคะเรซูเม่ของคนสมัครงานได้โดยตรงเลย ซึ่งปัจจุบันนั้น Kuaihai ตัวนี้เนี่ยนะคะมีคนใช้งานมากถึง 250 ล้านคนต่อเดือน และส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นระดับ blue collar นอกจากนี้เนี่ยนะคะ Kuaishou เองเนี่ยยังมีการพัฒนาฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Ideal Housing นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการจับคู่ระหว่างเจ้าของอสังหาริมทรัพย์กับคนที่ต้องการหาที่อยู่อาศัยค่ะ และในช่วงไตรมาส 4 ของปี 2023 เพียงแค่ไตรมาสเดียวก็มีคนมาใช้งานผ่านตัวของ Ideal Housing เนี่ยมีมูลค่า transaction สูงถึง 75,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าส่วนของ e-commerce ของ Kuaishou เนี่ยนะคะไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่การไลฟ์ขายของอย่างเดียว แต่ยังแตกหน่อ แตกลายออกไปธุรกิจทั้งการจ้างงานแล้วก็ภาคอสังหาริมทรัพย์ด้วย การที่ Kuaishou นั้นมีรายได้มาจากหลากหลายช่องทาง รวมไปถึงมีการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้ตอบโจทย์ user มากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ Kuaishou เนี่ยสามารถพลิกมาทำกำไรได้เป็นครั้งแรกในปี 2023 ปัจจุบันนั้นนะคะ Kuaishou เนี่ยมีผู้ใช้งานต่อวันอยู่ที่เกือบ 400 ล้านคนค่ะ และถ้าต่อเดือนเนี่ยก็สูงถึง 710 ล้านคน โดยจากสถิติแล้วนะคะ ผู้ใช้งานนั้นจะใช้เวลาอยู่บนแพลตฟอร์ม Kuaishou เนี่ยเฉลี่ยวันละ 125 นาที หรือประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆกันเลยทีเดียว อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือแพลตฟอร์ม Kuaishou นั้นจะมีคอนเทนต์ละครสั้นนะคะ หรือถ้าบ้านเราอาจจะเรียกว่าละครคุณธรรมใช่ไหมคะ ตอนละประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่เติบโตเร็วมากนะคะ เรียกว่าเติบโตระดับ 10 เท่านับตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2023 ที่ผ่านมา และ Kuaishou เองเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งในผู้นำของตลาดนี้เลย ด้วยจำนวนคนดูต่อวันที่ 270 ล้านคน โดยมีคนที่ดูมากกว่าวันละ 10 ตอนเนี่ยถึง 94 ล้านคนค่ะ แบรนด์ต่างๆเนี่ยนะคะก็เลยอยากจะเข้ามาทำแคมเปญร่วมด้วย เพราะสามารถเข้าถึงกลุ่มคนดูได้มหาศาลแบบนี้ นอกจากนี้นะคะ Kuaishou เองเนี่ยยังเกาะกับเมกะเทรนด์เรื่องของ AI ด้วยนะคะ โดยเขาเนี่ยมีการพัฒนา AI ในหลากหลายรูปแบบมาก เพื่อที่จะทำโฆษณาให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็แปลกใหม่มากยิ่งขึ้น อย่างตัวของ Kling AI เองเนี่ยเป็นโมเดลสำหรับการสร้างวิดีโออัตโนมัตินะคะ ที่ Kuaishou เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเอง โดยในอนาคตเนี่ยคนทำ marketing นั้นอาจจะสามารถเขียน prompt ในตัวของ Kling AI ให้สามารถสร้างคอนเทนต์วิดีโอที่ตรงกับความชอบของกลุ่มลูกค้าได้
หรือถ้าเราพูดให้มันชัดๆอาจจะมีดาราแบบคุณลิซ่าแบล็คพิงค์อย่างเงี้ยสมมติเขามีคนติดตามอยู่พันพันล้านคนเขาบอกใครอยากจะคุยกับฉันจ่ายมาเลยเดือนละ100สมมตินะแล้วมีคนจ่ายสักล้านคนอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ไปเป็นร้อยล้านแล้วก็ไปแบ่งกับแพลตฟอร์มพวกนี้อาจจะ60 40 70 30แล้วแต่ต่อรองเนาะโมเดลธุรกิจพวกนี้มันกำลังจะเปลี่ยนผมเลยคิดว่าคนที่พอโลก AI มันพัฒนาไปถึงจุดหนึ่งที่นิ่งอะครับคนที่จะชนะจริงๆคือคนที่มี Data ต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นโมเดลแบบคร่าวๆคือผมเชื่อว่าทั้งสองคนน่ะกำลังจะไปสู่โลกของสื่อโลกใหม่อีกครั้งหนึ่งที่มัน disrupt จากโลกทีวีมาเป็นโลกดิจิทัลแบบที่เราเห็นเนี่ยมันกำลังจะไปเป็นสื่อแบบที่มี AI ประสานอยู่โฆษณาในอนาคตเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะเป็นตัวเราเลยครับตัวเราเป็นพระเอกของโฆษณานั้นกำลังใช้บริการสินค้าบริการอยู่แล้วก็ นางเอกของเรื่องราวนั้นก็จะเป็นคนที่เราไปกดติดตามแล้วเราชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้โฆษณานั้นมัน immersive กับเรามากเราไม่สามารถจะกดผ่านไปได้แล้วก็อาจจะนำพาไปสู่การซื้อได้ง่ายขึ้นผมว่าโลกมันกำลังจะเปลี่ยนเลยนะใน area เนี้ยถ้าใครที่ทำได้ก่อนใครทำได้ดีกว่าเนี่ยเราจะเห็นแบบโอ้โหแล้ว Kuaishou มันเริ่มทำแล้วเราเริ่มเห็นเขา เราจะเอาเสื้อไปขายอย่างเงี้ยเขามี AI จำลองให้เราเลยนะเราแค่อัปโหลดเสื้อผ้าเข้าไปนางแบบมันก็ใส่เสื้อเดินเลยเราเขียนจะให้เดินหมุนยังไงบรรยากาศข้างหลังเป็นชายทะเลเราแค่พิมพ์ลงไปใน Kling อะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันก็ท้าทายครับแล้วมันกำลังจะเปลี่ยน area เนี้ยสนุกแล้วก็อย่าง Kuaishou คือ ตลาดยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ตอนที่ผมซื้อนี่ PE อาจจะ10เท่าตอนนี้จะ13มันก็แลดูยังไม่แพงมากอะไรทำนองนั้นครับ
โดย Kling AI นั้นนะคะสามารถทำรายได้ให้กับ Kuaishou ไปแล้วถึง 460 ล้านบาทค่ะ ตั้งแต่เปิดตัวมาในไตรมาส 4 ของปี 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งความสำเร็จต่างๆ ตรงนี้ก็เรียกว่าสะท้อนผ่านผลประกอบการของ Kuaishou ในปี 2024 นะคะ ว่ามีรายได้เติบโตขึ้น 12%จากปีก่อนมาอยู่ที่เกือบ 6 แสนล้านบาท ในขณะที่กำไรเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง 140%จากปีก่อน มาอยู่ที่ประมาณ 71,000 ล้านบาท แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายรวมในระบบอีคอมเมิร์ซสูงถึง 6.4 ล้านล้านบาท คิดเป็นการเพิ่มขึ้นถึง 17%จากปีก่อนหน้าค่ะ และในส่วนของสัดส่วนรายได้ของ Kuaishou ในปัจจุบันนั้นก็จะมาจากบริการโฆษณา 57%การไลฟ์สตรีมมิ่ง 29%แล้วก็บริการอื่นๆนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับอีคอมเมิร์ซเนี่ยอีก 14%นอกจากนี้เนี่ยนะคะ Kuaishou ก็ยังเดินตามรอยรุ่นพี่ๆนะคะ โดยการขยายธุรกิจของตัวเองเนี่ยออกมาทำแอปพลิเคชันเพื่อให้คนนอกจีนได้ใช้ด้วย ซึ่งนอกจีนเนี่ยเขาใช้ชื่อแอปพลิเคชันว่า Kwai
เขาก็จะเหมือนไอ้โตยินก็มี TikTok เนาะ Kuaishou เนี่ยเขาก็ทำไอ้ KWAI ก็คือเขาจะต้องแยกออกมาเพราะว่าเข้าใจเองนะเข้าใจเองว่าถ้า run อยู่บน Kuaishou เนี่ยมันจะไปติดกฎหมายของรัฐบาลจีนว่าข้อมูล Data ทั้งหมดต้องเก็บในประเทศจีนแล้วมันอาจจะไปติดเงื่อนไขในการขยายออกไปในตลาดโลกก็เลยต้องทำเหมือนโตยินเลยก็คืออันนึงเล่นของในจีนอันนึงเล่นของระดับโลกเนาะอันนี้ทำแล้วครับ KWAI ก็มีคนใช้ในบราซิลแบบ80ล้านคนอะไรอย่างนี้ละเริ่มออกไปบุกพวกตลาดอเมริกาใต้อะไรพวกนี้แล้ว
ปัจจุบันนั้นนะคะ Kuaishou มีมูลค่ากิจการสูงถึง 1 ล้านล้านบาท และผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ นั่นก็คือ Tencent Holding ซึ่งเป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยีแดนมังกรนั่นเอง โดยปัจจุบันนั้น Tencent Holding นั้นถือหุ้นอยู่ใน Kuaishou ในสัดส่วนประมาณ 20%อย่างไรก็ตามนะคะแม้ Kuaishou นั้นจะมีผลประกอบการที่เติบโตขึ้นมาดีอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ก็ยังมีความท้าทายจากการแข่งขันในสมรภูมิโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งโซเชียลมีเดียเลือดใหม่อย่างทั้งเสี่ยวหงชูหรือปี้หลี่ปี้หลี่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนจากกฎเกณฑ์ของทางการจีนที่อาจจะออกมาควบคุมเรื่องของการโฆษณาโดยใช้ AI ด้วย ซึ่งถ้ามีประเด็นนี้เข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้รายได้ค่าโฆษณาจาก AI ส่วนนี้ชะลอตัวไปได้บ้าง รวมไปถึงต้นทุนการพัฒนาที่เกี่ยวข้องที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น และในขณะเดียวกันนะคะฝั่งของการขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่า Kuaishou เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะคะ และการออกมาเนี่ยก็ต้องมาต่อสู้กับเจ้าตลาดเดิมที่มีอยู่แล้วอย่าง TikTok ด้วย เรื่องราวเหล่านี้เราคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า Kuaishou เองเนี่ยน่าจะลบคำสบประมาทที่หลายคนเคยบอกเขาไว้ว่าเป็นเบี้ยล่างของโซเชียลมีเดียจีนได้หมดแล้วค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจการเติบโตของ Kuaishou ที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อว่าเขาน่าจะเติบโตในโลก AI ของจีนได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะคะมีทางเลือกค่ะสำหรับกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้น AI ของจีนอย่าง Megatrend AI China นะคะ ซึ่งก็มีการลงทุนในธุรกิจของ Kuaishou ด้วย
คว้าโอกาสร่วมเป็นเจ้าของ 10 บริษัทชั้นนำด้าน AI ในจีนกับ Megatrend AI China กองทุนเปิด Megatrend AI China มี 2 ชนิด ชนิดสะสมมูลค่าหรือ Megatrend AI China A และชนิดเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ Megatrend AI China RMF Megatrend AI China A ลงทุนในแบบ Rule-Based Approach มีนโยบายลงทุนในตราสารทุน และหรือหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุนของบริษัท ที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ที่ดำเนินธุรกิจ และหรือกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในห่วงโซ่คุณค่า กับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ที่เป็นส่วนประกอบในดัชนีฮั่งเส็ง Artificial Intelligence Theme Index ซึ่งผู้จัดการกองทุนจะพิจารณาเลือกลงทุนในตราสารทุนของบริษัทข้างต้น จากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขนาดใหญ่ และมีสภาพคล่องจำนวน 10 บริษัท เช่น SMIC Li Auto Kuaishou Xiaomi Alibaba Tencent โดยกองทุนจะมีการลงทุนที่ส่งผลให้มี Net Exposure ในตราสารทุนข้างต้นโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชี ไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน ทั้งนี้กองทุนจะลงทุนในรูปของสกุลเงินดอลลาร์ฮ่องกง และไม่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ส่วน Megatrend AI China RMF จะเข้าไปลงทุนในหน่วยลงทุน Megatrend AI China A เพียงกองทุนเดียว ซึ่งบริหารจัดการโดยบลจ.ทาลิส โดยกองทุนจะลงทุนในกองทุนหลักโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน สำหรับผู้ที่สนใจอยากลงทุนในกองทุนนี้ สามารถศึกษารายละเอียดและเริ่มต้นลงทุนได้ที่บลจ.ทาลิส และผู้สนับสนุนการขายหลายราย ทั้งนี้รายชื่อผู้สนับสนุนการขายหน่วยลงทุนอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและมีความเสี่ยงเฉพาะ การลงทุนในกองทุนรวมตราสารแห่งทุน อาจมีความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะ เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงของกองทุนรวมก่อนตัดสินใจลงทุน และควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุน กรณีไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขทางภาษี จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และจะต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เคยได้รับภายในกำหนดเวลา นอกจากนี้จะต้องชำระเงินเพิ่ม และหรือเบี้ยปรับตามประมวลรัษฎากร ผลการดำเนินงานในอดีต ผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต